ยำปูม้าแซ่บๆ มาเสิร์ฟแล้วจ้า มื้อนี้ตาลได้เมนูยำปูม้าค่ะ เป็นยำปูม้าสดแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกิน ปะ ไปเบิ่งวิธีทำกันเลย อันดับแรกตาลก็สิโขลกพริกค่ะ มื้อนี้ใช้เป็นพริกสดจินดาแดงค่ะ ใส่สีเขียวสีแดงลงไป แล้วก็กระเทียมสามกลีบ ใส่ผงชูรสเข้าไปนิดหน่อย จากนั้นโขลกให้ละเอียดเลยจ้า นี่ ใส่พริกขี้หนูนำก็แซ่บค่ะ เพิ่มความเผ็ด ที่ตาลใส่พริกสดจินดาแดง ตาลว่าเวลายำออกมาแล้วสีมันสวยดี พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่กะละมังเลย นี่ ตักพริกที่โขลกลงกะละมังที่เราจะยำ อันดับต่อไปตาลก็ใส่น้ำตาลทรายจ้ะ ตามด้วยน้ำปลา 2 ทัพพี กะเอาค่ะพี่น้อง กะตามมันปูม้าที่เฮาสิใส่แหละว่าหลายปานใด แล้วก็น้ำกระเทียมดอง 2 ทัพพีเหมือนกันค่ะ ตามด้วยมะนาวสดค่ะ ยำให้แซ่บต้องใช้มะนาวสด จะได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด นี่ ตาลใส่สองลูกเลยค่ะ บ่ต้องห่วงบักนาว ใส่ไปเลย แพงอยู่ <laughs> ลูกละ 5 บาท เอาไว้ถึงลูกละ 15 บาทค่อยประหยัด <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตาลก็ใส่หอมแขกแล้วก็ขึ้นฉ่ายที่หั่นไว้แล้วค่ะ ลงไป แล้วก็มิกซ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ คนให้น้ำตาลทราย ให้ผงชูรสละลายแน่ อันดับต่อไปตาลก็สิใส่ปูม้าสดที่ตาลล้างทำความสะอาดไว้แล้วค่ะ พอล้างแล้วตาลก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ ให้น้ำแข็งมันเกาะๆ แหน่ เวลากินมันจะได้สดๆ ฉ่ำๆ จ้ะ นี่ ตัดครึ่งลงไปแบบนี้ มื้อนี้ปูม้าเป็นโตกลางๆ ค่ะ ไซส์กลางๆ ไม่ใหญ่มาก ตัวกำลังกิน ตัดครึ่งหนึ่งค่ะ ลงไปเลย นี่ แต่ว่าวันนี้ปูสดมาก มาจากแพแบบสดๆ วันนี้เลย ตอนนั้นสั่งซื้อจากแพเขาโดยตรง ก็เลยได้สดแน่ ขายังเป็นสีฟ้าอยู่เลย เสร็จแล้วตาลก็มิกซ์ค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย คนๆๆ ให้เข้ากัน พอคนให้เข้ากันแล้วก็พักทิ้งไว้จัก 3 ถึง 5 นาทีจ้ะ ให้น้ำยำมันซึมเข้าไปในเนื้อปูนะ เวลากินจะได้แซ่บถึงใจ สีน่ากินมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ยำปูม้าสดของตาล ปะ กินกันเลย สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำปูม้าสดค่ะ นี่ แซ่บๆจ้ะ ตาลปรุงเพิ่มจากที่เฮ็ดไปในคลิปอยู่จ้ะ มาลุยเลย ชิมน้ำอีกก่อนเพื่อความชัวร์ เอาแบบเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มะนาวแท้อร่อย อันนี้บ่แบบสูตรบ่ใส่ปลาร้าจ้ะ มา เปิดงานกันเลย มีทั้งแบบไข่บ่ไข่จ้ะ ตาลเอากระดองมันมานำมันนั่นมีไข่ มา เริ่มต้น เนื้อหวานมาก สดเด้ง ตาลสั่งจากกลุ่มขายอาหารอันแถวอ่อนนุชประเวศศรีนครินทร์จั่งซี้จ้ะ บัดอันนี้เพิ่นเอามาจากแพสดๆเลย นัดรับเอาสั่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ก็เลยได้สดๆเลย แต่ว่ามันต้องรอหลายมื้อ ลางเทื่อมันก็บ่ได้ขายทุกมื้อจ้ะ สดๆจากแพกินกระดองปู ราดลงไป ระวังบาดปาก มันครับ ยำบ่หมดจ้ะ ย้านกินบ่หมด อร่อย ตาลบ่ได้ทุบขามัน สั่งแล้วก็ต้องรอเพิ่นมาส่ง เพิ่นบอกแค่ว่า ส่งหลังบ่าย 2 เพิ่นก็บ่ได้ฟิกซ์เวลา เพราะว่าเพิ่นก็ไล่ส่งมาเรื่อยๆ อะ สั่งหลายคน ตาลก็ย้านน้ำกระเทียมดองมันเค็ม เคยซื้อมาครั้งหนึ่งแล้วมันเค็มแหมจ้ะ บัดพออันนี้ลองใส่เบิ่งได้อยู่ เปรี้ยว ตาลเอาแช่ช่องฟรีซให้น้ำแข็งเกาะเลย กระจองปูไข่ยั่วๆ คนที่มาส่งก็คือจั่งมาจากเรือเด้จ้ะ เพิ่นจะผิวแบบไหม้ๆแหน่ คือจั่งชาวประมงที่เพิ่นแบบตากแดดแล้วผิวไหม้อะ ตาลว่าเพิ่นน่าจะขึ้นมาจากพวกแถวปากน้ำแถวหยังจ้ะ สมุทรปราการ กามันบาดปาก ตรงนี้ไข่เยอะ กลุ่มขายของกินเจ๊ตาลชื่อ บางเทื่อวันหยุดคนทำงานออฟฟิศเพิ่นก็เฮ็ดขนมจีนน้ำยาขาย เฮ็ดอาหารขายค่ะ ตาลว่าแต่ละพื้นที่ก็สิมีกลุ่มเนาะ กลุ่มขายอาหารแบบละแวกใกล้ๆ ขายอาหารย่านอ่อนนุช ขายอาหารย่านศรีนครินทร์ เพื่อแบบเบื่ออาหารแถวนี้ก็สิได้สั่งซื้อ แต่ว่ามีอกหักจากกลุ่มนี้ก็มีจ้ะ เคยสั่งอาหารแล้วแบบได้มาบ่ตรงปก บ่แซ่บจั่งซี้ก็มีจ้ะ แต่ว่าได้มาเกินคาดก็มี ตาลเคยสั่งแซลมอนดองกับกุ้งดองน้ำปลา คือราคามันถูก ตาลก็เลยราคาแบบ 190 จั่งซี้จ้ะ แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันบ่น่าสิได้หลาย เพราะว่ามันมาทั้งครบเซตเลย เป็นข้าวเป็นหยังจ้ะ ราคาประมาณนี้มัน เราบ่ได้คาดหวังสูง พอมาถึง อ้าว ดีเกินคาด <laughs> แล้วก็ได้หลาย คุณภาพก็ดี ก็มีแบบตาร้ายได้ตาดีได้ตาร้ายเสีย ตัวใดดีเราก็สั่งต่อ เจ้าใดบ่ถูกใจก็ค่อนข้างที่ เคยสั่งแซลมอน พอมาถึงอะบ่สดเลยจ้ะ แล้วเป็นแบบบ่แม่นแซลมอนสด เป็นแซลมอนเกรดแบบเหมือนมันฟรีซมา แช่ช่องฟรีซมา อันนั้นน่ะผิดหวัง แต่ปูเนี่ยสดถูกใจจ้ะ แต่ว่าโตบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าเว้าถึงความสดถูกใจอยู่ มีขายฮอดใบกระท่อมในกลุ่ม ตั้งแต่เขาเปิดเสรี ตาลเห็นวางขายเต็มอยู่ จอดเปิดท้ายขายก็มี ใบสมุนไพรเขาว่า เปิดท้ายขายตามข้างถนนริมฟุตบาทจ้ะ แต่ก็ว่ามันขายทุเรียน ขับไปเบิ่งเอา ใบสมุนไพรนะ แต่ก่อนมันผิดกฎหมายเนาะ แต่ตอนนี้เขาเปิดเสรีขายเต็มเลย ตันว่าตันกินบ่หมดดอก ปิดงานจ้ะ นี่ยำบ่หมดเด้ เหลืออยู่สองสามโต กินหลายๆ มันเลี่ยน ปิดงานจ้ะ เหลือสองสามชิ้นละ บ่ไหวแล้ว อิ่มจ้ะ สดแซ่บหวาน อร่อย ไปได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม โอ้ย ปูบาดปาก แสบปาก ขอบคุณทุกการรับชมและก็ทุกกำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ